คุณคิดว่าเมล็ดพันธุ์นี้คือเมล็ดพันธุ์อะไร เราไม่มีทางรู้ได้ว่าเมล็ดนี้จะเติบโตไปเป็นต้นอะไร และจะมีประโยชน์อย่างไร นอกจากจะมีคู่มือบอก หรือให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูแลให้เติบโตตามสายพันธุ์ของมัน เด็กก็เช่นกัน เราไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปเป็นคนแบบไหน และจะสร้างสรรค์อะไรให้กับโลกใบนี้ แต่ถ้าเขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีคนคอยชี้แนะและดูแล เขาก็จะเติบโตไปเป็นตัวของตัวเองได้อย่างดีที่สุด โรงเรียนคือส่วนสำคัญที่ทำให้เด็กเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม ถ้าจะเลือกโรงเรียนให้ลูกสักโรงเรียน คุณคิดว่าคุณจะเลือกโรงเรียนแบบไหนให้ลูกของคุณ ถ้าโรงเรียนที่คุณมองหา คือโรงเรียนที่โดดเด่นทางด้านวิชาการ อย่างโรงเรียนที่ส่งนักเรียนแข่งขันโอลิมปิกวิชาการทุกปี ส่งแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติ หรือแม้กระทั่ง ให้นักเรียนเองส่งดาวเทียมออกไปนอกโลก ถ้าลูกของคุณได้เรียนหลายๆภาษาล่ะ และแถมยังมีระบบการเรียนแบบ tracking ที่มีถึง สิบห้า track ให้เลือกเรียนตามความสนใจ ในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง คุณคิดว่าดีไหม หรือถ้าเป็นโรงเรียนที่สนับสนุนด้านกีฬา ผลักดันนักเรียนสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติมาแล้วมากมาย ทั้งนักฟุตบอล นักว่ายน้ำ มีสโมสรฟุตบอลที่โด่งดัง แถมยังส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลกด้วยนะ แล้วถ้าโรงเรียนนั้นยังส่งเสริมเรื่องดนตรีอีกด้วย ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันดรัมไลน์ มีวงประสานเสียงอย่างมีเอกลักษณ์ ได้รางวัลเหรียญทองการแข่งขันดนตรีมามากมายทั้งในและต่างประเทศ คุณคิดว่าดีไหม ถ้าเป็นโรงเรียนที่ให้นักเรียนมีอิสระทางความคิด ได้ใส่ชุดไพรเวทมาโรงเรียน ได้มีประสบการณ์จัดงานใหญ่ๆ อย่างงานโรงเรียนและงานจตุรมิตรล่ะ ได้ทำละครเวทีสุดเจ๋ง ได้ลองสนามสวมบทบาทเป็นนักขายวัยทีน หรือจะเป็นโรงเรียนที่สร้างผู้นำมาแล้วมากมาย เป็นผู้นำเกือบจะทุกระดับในประเทศของเรา โรงเรียนที่สอนให้นักเรียนเป็นผู้นำด้านคุณธรรม จริยธรรม และนักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วม Asia Youth Leader ด้วยนะ หรือโรงเรียนที่รักษาสายสัมพันธ์พี่น้องไว้เป็นอย่างดี พอเรียนจบไปแล้วก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องเกือบสองร้อยรุ่น เป็นสายเลือดเดียวกันจนวันตาย แถมยังมีเพื่อนสุภาพบุรุษอีกสามโรงเรียนด้วยกัน หรือจะเป็นโรงเรียนแห่งความสุขที่ยั่งยืน ที่นักเรียนทุกคนจะมีความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่รัก รู้สึกมีตัวตน ได้เลือกเส้นทางที่อยากจะเดิน เพราะโรงเรียนมีความพร้อมที่จะสนับสนุนทุกความฝันให้เป็นจริง โรงเรียนที่ใช้ระบบ Outcome Based Education คือเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละคน สิ่งดีๆทั้งหมดนี้รวมอยู่ในที่นี่ เพียงแค่คุณ search คำว่า โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย